เอาละเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเกือบร้อยเปอร์เซตเจ็ดต่อสองอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับตออกหน้าฉาดใหญ่เลยจนหัวขมมเนี่ยไอ้พวกบรรดาน,นักร้องเนี่ยผมถือว่าหน้าแตกเลยนะแล้วท่านผู้ชมลองพิจารณาดูสิมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าหนึ่งอย่าร้องมั่วทสมเด็ไปเที่ยวเอาจับข่าวตามหน้านังสือพิมพ์ตามโซเชียลตา่างๆ จับแพะชนแกะแล้วมาแต่งให้เป็นคำร้องเอามายืนา่นศาลมั่วมั่วทรงเดชเหมือนกรณีที่ศาลท่านยกคำร้องไปอย่าทำอีกโดยเด็ดขาดไม่รับนะเพราะมันมั่วมันทรงเดชสองศาลไม่ใช่จเวัดท่านผู้ชมคงรู้จักจวีดนะตามสารเจ้าต่างๆเนี่ยเขาเอาไว้ เส้นไหว้กราบและไม่ใช่สารนี้ไม่มีน้ำหนักไม่มีราคาสารนี้ไม่ใช่สารพระภูมินะแล้วสารก็ไม่ใช่เพื่อนเล่นของคุณนึกอยากจะเอาอะไรมาวางมากราบมาเส้นมาไหว้ก็ได้สารนี้ท่านเป็นผู้มีอำนาจรจริงๆที่นี่คือสารรัฐธรรมนูญไม่ใช่เจเวตประการที่สาม สารไม่ใช่เครื่องมือทางการเมืองของใครท่านผู้ชมนะฮะจะสังเกตได้ในอดีตเนี่ยหลายครั้งบางคนมักจะบอกว่าสารรัฐธรรมนูญเนี่มันสองมาตรฐานพอฝ่ายนั้นเป็นใหญ่ก็เข้าข้างฝ่ายโู้นฝ่ายนี้เพียงพร้ำก็เล่งงานฝ่ายนี้คนจะมีความรู้สึกกันอย่างนี้แล้วก็เลยคิดว่าสารรัฐธรรมนูญเนี่ย คงเป็นเครื่องมือในการจัดการฝ่ายดึงฝ่ายใดการยกคำร้องในครั้งนี้ชี้เห็นได้เลยว่าเอ้ยศาลรัฐธรรมนูญศาลนี้ไม่ใช่เครื่องมือทางการเมืองของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ใช่เครื่องมือทางการเมืองของฝ่ายผู้มีอำนาจหรือไม่ใช่เครื่องมือทางการเมืองของทักษิณหรือของพรรคเพื่อไทยศาลคือศาลผู้ส่งไว ซึ่งความยุติธรรมผิดคือผิดถูกคือถูกประการที่ 4. สศาลไม่ใช่ที่ทำนิติสงครามไม่ใช่ที่สู้รบปรบมือกันทางกาเรเมืองเรามักจะพูดกันอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้กำลังทำนิติสงครามแปลว่ากำลังทำสงครามลบกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด โดยใช้สารรัฐธรรมนูญเป็นเวทีของการรบการตัดสิงครั้งนี้ชี้เห็นได้ว่าเฮ้ยอยากจะทำสงครามทางการเมืองต้องไปทำกันในสภาหรือนูน่นไปทำกันตามท้องถนนชุมนุมประท้วงขับไล่อันเป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญคุณก็ทำกันไปแต่สารรัฐธรรมนูญไม่ใช่ที่ทำ นิติสงครามของใครแต่อย่างใดทั้งสิ้นประการที่5้ศาลไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์แทนทางการเมืองของใครเห็นไหมคนเวลาไม่ได้เป็นรัฐบาลหรือผิดหวังจากการเมืองก็มีอารมณ์โกรธมีอารมณ์เกลียดตอนเป็นรัฐบาลร่วมกันก็เห็นอีออดอ,อดีกันดีนี่พอไม่ได้เป็นรัฐบาลโอ้โห พูดเรื่องนั้นมาพูดเรื่องนี้มาสารพัดเรื่องที่โกรธที่แค้นจะห้ามหันกันเพระจริงๆมันก็ต้องไปสู้กันในสภายอย่างที่ว่าแต่นี่เล่นไม่เอาเล่นมาร้องที่ศารรัฐมนูลไอตอนที่เป็นรัฐบาลอยู่ไม่ร้องเลยที่ทัพไม่ร้องที่ท้องจะให้รับโ่พอไม่ได้เป็นรัฐบาลก็แค้นโกรธหาเรื่องร้องเรียนไปที่ศารรัฐมนูญ ศาลท่านเชี้ยเห็นแล้วที่นี่ไม่ใช่ที่ระบายความแค้นของใครถ้าอยากจะระบายนู่นไประบายที่ซ่วมนะไม่ใช่ที่ศาลและประการที่หกศาลไม่ใช่ที่รองรับนักร้องอาชีพหรือที่ทำมาหากินของนักร้องการทำมาหากินคุณต้องไปทามาหากินที่อื่นอย่าเที่ยวมาทำมาหากินที่ศารลรัฐมนูญ และที่นี่ไม่ใช่ที่รองรับนักร้องอาชีพของใครคนใดคนหนึ่งเราจะเห็นได้ว่านักร้องอาชีพทางการเมืองมีอยู่ไม่กี่คนหรอกไอ้หน้าเก่าๆไอ้หน้าเดิมๆนั่นแหละศาลท่านตัดสินเอศาลท่านยกคำร้องครั้งนี้ชี้เห็นได้ว่าเฮ้ยที่นี่ไม่ใช่ที่ทำมาหากินของพวกนักร้องเหล่านี้นะ คิดอยากจะทำมาหากินนู่นไปว่าความไปทำบัญชีไปขายข้าวขายของประการที่เจ็ดเป็นการทำลายลา้างนักร้องเรียนในโรงในศาลหรือที่เราเรียกกันว่าพวกตีนโรงตีนศาลในศารยุติธรรมเนี่ยท่านผู้ชมนะไปสังเกตด,ดูในอดีตเนี่ย อาจจะมีพวกตีนลงตีนสารคอยติดต่อนูน่นนี่ยื่นนั่นยื่นนี่ทํามาหากินอยู่กับพวกเจก้าแจ๊กเจาะแจ๊กกับคนที่เป็นผู้ต้องหาโจทย์จําเลยไอ้พวกนับร้องอาชีพทางการเมืองพวกนี้ก็เหมือนกันทํามาหากินอยู่กับโรงกับสารมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพวกตีนลงตีนสาร การที่สารรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยในครั้งนี้ออกมาก็บอกว่าเฮ้ยไอ้พวกตีนลงตีนศาลที่สารรัฐธรรมนูญจบหมดสิน้นอย่ามาหากินกับที่ศาลนี้อีกต่อไปนะรัฐธรรมนูญที่แปดเป็นการตัดวงจรของคนที่เป็นกองเชียร์หรือผู้ที่สนับสนุนนักร้องทางการเมืองเหล่านี้ไอ้คนพวกนี้มันทำมาหากินอะไรกัน วันวันหนึ่งเอาแต่ไปยื่นเรื่องที่คอประอไปยื่นเรื่องที่ปปชไปยื่นเรื่องที่สารรัฐมนูญร้องนั้นร้องนักการเมืองคนนั้นร้องพักนี้ร้องคนโน้นคนนี้ท่านผู้ชมว่ามันทำมาหารับประทานอะไรกันท่านก็สงสัยผมก็สงสัยคุณก็สงสัยมันทำมาหากินอะไรกันแปลว่าไอ้นักร้องพวกนี้มันมีเบื้องหลังมีคนเชียร์มัน มีคนสนับสนุนการเงินการทองมันนั่นแปลว่ามันมีขบวนการของการที่จะยื่นคำรอ้องเพราะถ้ามันสามารถล้มฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือล้มรัฐบาลได้ล้มนายกได้ไอพวกนี้ก็ได้ผลประโยชน์ด้วยจากการทำงานในครั้นี้ดังนั้นการที่สาลท่านไม่รับคำรอ้องก็แปลว่า ตัดวงจรอุบาทของกองเชียร์และนักร้องเหล่านี้ออกไปได้อย่างหมดสิ้นนะท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด8ปดประการนี้เขาต้องการจะตบหน้าอย่างแรงกับบรรดานักร้องแล้วก็ตบหน้าอย่างแรงกับบรรดากองเชียร์เลิกหยุดอย่าทำเรื่องมั่วๆซั่วๆแบบนี้อีกต่อไป และยิ่งนักร้องพวกนี้นะเกิดถูกฝ่ายตรงข้ามอย่างพักเพื่อไทยหรือใครตะใครก็ตามที่ถูกร้องแล้วสารยกไปเกิดฟ้องกลับขึ้นมาแล้วจะต้องคดีมีมูลขึ้นโลงขึ้นสารหรือถึงขั้นติดคุกติดตารางได้ผมว่ามันจะทำให้นักร้องพวกนี้เข็ดขยาดขี้อ่อนขี้แก่ไปตามๆกัน นักร้องต่างๆทั้งหมดที่กำลังปรากฏอยู่ในขณะนี้ก็จะได้แยงแยงกันไปบ้างแล้วก็จะได้ไปตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเรื่องนี่อย่ามาเที่ยวหลอกหลอนวนเวียนอยู่ตามโลกตามสารอีกต่อไป